บัดนี้ก็ เป็นกาลเวลา สมควรที่จะ มาทำการงานข้างใน มาพักผ่อนจิตใจของเรา ทุกๆคน เราต้องพักใจของเรา เราจะต้องรู้จัก พักจิตใจของเรา พักอยู่กับคำภาวนาพุทโธพักอยู่กับลมหายใจเข้าออก รู้จักพักจิตของตน อยู่กับร่างกายอยู่กับลมหายใจเข้าออกของตน เพราะว่าจิตใจของเรานั้นก็สามารถที่จะ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าได้ วันทั้งเราประกอบ กิจการงานของเรา ตกเย็นเราก็ต้องรู้จักพักผ่อนจิตใจให้อยู่กับลมหายใจเข้าออกของเราอย่างนี้เป็นต้น ละวางความคิดวุ่นวายสับสน กับสิ่งต่างๆภายนอกออกให้หมดพยายามละวางความคิดที่วุ่นวายสับสน ต่อสิ่งทั้งปวงออกไประลึกจดจ้องมองดูลมหายใจเข้าออก นั้นอย่างเดียว ทำตามรอย พระอรหันต์ รอยของพระพุทธเจ้า ท่านเป็นพระศาสดาเป็นผู้ประเสริฐ ท่านก็รู้จักพักผ่อนจิตใจของท่านนะโดยการกำหนดลมหายใจเข้าออกของท่าน เราทั้งหลาย จากวันทั้งวัน อาจารย์ก็เคยบอกเสมอว่า เราต้องยืนหยัดอยู่ด้วยสติอยู่ด้วยความรู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายของเรา วันทั้งวันตั้งแต่ลืมตาขึ้นมา จิตใจของเราทั้งหลายนั้น ต้องยืนหยัดอยู่ด้วยสติ ยืนหยัดอยู่ด้วยความเพียรพยายามด้วยขันติ ด้วย ความรู้ตัวทั่วพร้อมของเรา คำว่ายืนหยัดอยู่ด้วยสติ ยืนหยัดอยู่ด้วยความรู้ตัวทั่วพร้อม ด้วยความเพียรพยายามของเรา วันทั้งวันนั่น แล้วก็คอยที่จะมีขันติมีความอดทน ต่อความทุกข์ไป จำเป็นที่จะต้องมีความอดทน ต่อความทุกข์กายต่อความทุกข์ใจ ที่จะเกิดขึ้น ระหว่างประกอบอาชีพการงานทั้งวันเกิดการกระทบอารมณ์ กับบุคคล เพื่อนร่วมงานต่างๆนั่นแหละ จะได้ก่อให้เกิดสติปัญญาเผชิญหน้ากำหนดรู้ความทุกข์กายความทุกข์ใจนั้น กำหนดรู้ พระศาสดาของเราสอนว่าทุกข์ต้องกำหนดรู้ ทุกกายทุกใจ ต้องกำหนดรู้ วิชาอันประเสริฐ ของพระผู้พิชิตมาร คือพระสุคตเจ้า ซึ่งเป็นเจ้าของศาสนา เป็นเจ้าของแห่งวิชา วิชามรรค วิชาของความเป็นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน คือสิ่งใดเล่า เราทั้งหลาย วิชา ที่จะให้เข้าถึงสภาวะความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้กายเวทนาจิตธรรม ละความเห็นผิด ละกิเลสมาร ในกายเวทนาจิตธรรม มีกิเลสความเห็นผิด ตัณหาอุปาทานความหลง ในกายเวทนาจิตธรรมนั้นมีความเห็นผิดเป็นต้น ซึ่งผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานของพระโสดาบันนั้น จะมีสติปัญญารู้เท่าทันกายเวทนาจิตธรรมพิจารณาจนรู้เท่ารู้ทันนั่นแหละ จนละความเห็นผิดได้ วิชามรรค เป็นวิชาอันประเสริฐ ของพระศาสดา ซึ่งจะเอาชนะวิชามารได้ วิชามาร ของ มาร ภูตผีปีศาจ มาร ซาตานในใจของเรา เราจะกำจัดมันได้ มารคือความเห็นผิด ว่ากายเป็นเราเวทนาจิตธรรมเป็นเรา เป็นใจผู้รู้เรา มารคือความเห็นผิดมารคือตัณหา อุปาทาน มารคือความหลง เราจะเอาชนะ ภูตผีปีศาจ มารซาตานเหล่านี้ได้ ต้องเอาชนะด้วยวิชามรรค วิชามรรค เป็นวิชาอันประเสริฐ เมื่อบุคคลใด บำเพ็ญเจริญวิชานี้ให้มากๆแล้ว คือวิชามรรคมีองค์แปดนั่นเอง มรรคมีองค์แปด ตั้งแต่มีความเห็นชอบดำริชอบการงานชอบระลึกชอบตั้งมั่นชอบ นั่นน่ะย่อลงมาคือศีลสมาธิปัญญาของเรา ตามสติปัญญากำลังศรัทธาความเพียรของเราทั้งหลาย อันเราพึงจะบำเพ็ญและทำกันได้ เราไม่ควรที่จะบ่น ท้อแท้อันใดเลย เราไม่ควรโง่เขลาเบาปัญญา อันเราทั้งหลายนั้นเป็นผู้ได้สดับรับฟังมาพอสมควรแล้ว เกิดมาได้มาพบปะพบเจอ พระศาสนาแล้ว นั่นนะ ไม่ควรที่จะเป็นคนโง่เขลา เลย ควรตั้งใจที่จะปฏิบัติ รู้จักประพฤติศีล เพราะชีวิตนี้ยังไม่อยู่สักวันหนึ่งมันจะต้องตายไป ชีวิตสังขารร่างกายของเราทั้งหลายนั้น อันชาวเราทั้งหลายต้องคิดกันนะ นี่อาจารย์ก็เทศนาธรรม ให้ฟัง จะได้สว่างกันสักทีหนึ่ง เราไม่ควรจะมาบ่นว่าไม่ได้ไม่ได้เอะอะไรก็ไม่ได้แล้วเมื่อไหร่มันจะได้ ไม่ฝึกไม่หัดที่ไหนมันจะได้ ใครจะเป็นมาจากท้องแม่ตัวเองเล่า ไม่มีใครจะมาเป็นจากท้องแม่ ตัวเองหรอกนะ พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์ พระอรหันต์ ครูบาอาจารย์ผู้ประเสริฐทั้งหลายนั่นน่ะ ท่านไม่ได้บรรลุธรรม จากท้องแม่ท่านนะ คลอดออกมาแล้วแต่เล็กแต่น้อยนู่นจนรู้เดียงสานั่นน่ะ มาได้ยินได้ฟังพระสัทธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็มาฝึกมาหัดนั่นแหละ อยู่ในมรรคมีองค์แปดศึกษาอยู่ในวิชามรรค ที่พระศาสดา พระผู้พิชิตมาร เป็นผู้แสดงธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ มีมรรคมีองค์แปดเป็นต้น ท่านพร่ำสอน จนตลอดอายุไข สิ้นชีวิตชีวาของท่าน ตั้งแต่ได้บรรลุธรรมตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า อายุ36ปี36พรรษา เทศนาพร่ำสอน จนถึงอายุ80จึงดับขันธ์ ปรินิพพาน ท่านทรงสอนวิชามรรค มีองค์แปดนี้ จนตลอดอายุไขของท่านตั้ง45ปี ไม่ใช่น้อยนะ ท่านพร่ำสอนตลอด อันชาวเราทั้งหลายนั้นจะเป็นผู้โง่เขลาเบาปัญญาอย่างนั้นหรือ ไม่ควรโง่เขลาเบาปัญญานะ ใครบ่นว่าไม่ได้ไม่ได้ นั่นนะ ดูพระศาสดา ของเราทั้งหลายสิ ท่านบรรลุธรรมตรัสรู้ธรรมตั้งแต่อยู่ในท้องมารดาท่านหรือ ไม่ใช่นะ เกิดมาแล้วนู่น ใช้ชีวิตทุกอย่างมาผ่านทางโลกผ่านร้อนผ่านหนาวมาหมด ชีวิตครอบครัวท่านก็มีจนบิดาของท่าน จะให้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ครองแว่นแคว้นทั้งสี่ไม่ใช่ธรรมดานะ จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นุ่นแต่ท่านไม่เอา ท่านสละหมด ออกผนวน ออกบวชอายุ29พรรษา29ปี ออกบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญพจน์ ไปเจออาจารย์อุทุกดาบสอาราลดาบส ไปเจออาจารย์ฤาษีซะก่อน อาจารย์ฤาษีของท่าน ก็ได้สอน ให้ท่านบรรลุฌานบรรลุสมาธิฌานสมาบัติ8ไม่ใช่ธรรมดานะ จนอาจารย์ของท่านนะอาจารย์อุทุกดาบส อาลาลาดาบสนั่นน่ะ ถึงขนาดสรรเสริญ ลูกศิษย์ท่านคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนั้นก็เป็นลูกศิษย์อุทุกดาบสลาลาดาบสนั่นแหละสรรเสริญว่า ท่านมีความรู้ เสมอเหมือนเราแล้ว แล้วก็ให้เป็นอาจารย์ ฤาษี ให้เป็นอาจารย์ฤาษีสอนลูกศิษย์ต่อไปได้เลยอ่ะคิดดูแล้วกันน่ะ แต่ท่านก็รู้ว่ามันยังไม่สำเร็จจริงอ่ะ เพราะมันเป็นสมาธิไงมันเป็นฌานไง เมื่อเราทำดวงจิตของเราให้สงบระงับ ทำดวงจิตให้สงบ ด้วยการภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหังหรือลมหายใจเข้าออก กรรมฐาน40ห้อง40กอง40ห้อง ห้องไหนมันสบายล่ะห้องไหนมันหลับมันนอนมันสบาย มันมีสุขสำราญก็เอาอันนั้นจะเอาพุทโธหรือธัมโมสังโฆสัมมาอรหังล่ะห้องไหนหรือจะเอาลมหายใจเข้าออกล่ะ ถ้าลมหายใจเข้าออกมันสบายดูลมกระทบในท้องมันสบาย ห้องนี้มันสบายนอนหลับสบายดี มีความสุขมีความหรรษาลื่นเริงดี ก็เอาห้องนั้นเอากรรมฐานห้องนั้น ขอให้เป็นผู้ทรงสติ อยู่ในกรรมฐานนั้นๆให้ต่อเนื่อง จะเอาพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลัง ก็ทรงสติให้รับรู้อยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังให้ต่อเนื่อง จะเอาลมหายใจเข้าออกก็ทรงสติรับรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่องเกาะติด รับรู้อย่างเกาะติดนะ ไม่จะไปเกาะติดบ้างไม่ติดบ้างนะ เดี๋ยวจิตมันจะเผลอไป มันจะโลด เดี๋ยวมันจะโลดแล่นออกไปสู่โลกอันกว้างใหญ่ไพศาล ไปหลงงมงายไปหลงอยู่ในโลกอันวิจิตร ซึ่งอาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้นแหละ จากวันหนึ่งดวงจิตดวงวิญญาณลมหายใจนี่มันต้องขาดออกจากกายนี้ไปกายนี้ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ จิตใจดวงวิญญาณของเรามันจะเอาอะไรไปไม่ได้นะโลกใบเนี้ย เอาไปกันไม่ได้ทั้งสิ้นนะ เลิกโง่เขลาเบาปัญญากันได้แล้ว เราจะต้องเป็นผู้ที่ตื่น จากกิเลสตัณหาความเห็นผิดตัณหาอุปทานความหลงในกายเวทนาจิตธรรมของเรา ฝึกหัดเจริญมรรคมีองค์แปด เจริญวิชามรรค ซึ่งเป็นคำสั่งสอน ของพระผู้เฒ่านะ พระผู้เฒ่าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นเจ้าของศาสนา ท่านเป็นผู้พร่ำสอนจน45พรรษานะ45ปีนะ วิชามรรคมีองค์แปดนะท่านสอนจนตลอดชีวิตของท่าน จนถึงขนาดว่าสาวกของท่านองค์สุดท้าย ก่อนที่ท่านจะปรินิพพานนั้น สาวกองค์สุดท้ายของท่านนั้น ก็ได้ถาม ก็เกิดสงสัยตอนนั้น ยังเป็น ยังเป็นคนศาสนาอื่นอยู่ยังไม่เป็นสาวก เป็นปริพาชกเป็นศาสนาอื่นนั่นน่ะ เขานับถือศาสนาอื่นเขาก็เกิดสงสัยศาสนาอื่นว่า ศาสนานั้นก็บอกว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ศาสนานั้นก็บอกว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ศาสนานั้นก็บอกว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ แต่ในใจของเขามีบุญญาธิการร่วมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามา เขาเองนั้น ได้ยินกิตติศัพท์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามายาวนาน แต่เขาก็ถือตัวเขามีอาจารย์ ของเขา คนอื่นอยู่แล้ว เขามีอาจารย์ ของเขา คนอื่นอยู่แล้วก็เป็นศาสนาอื่นนั่นน่ะ แต่เขาก็ ได้ยินกิตติศัพท์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามายาวนาน จนนาทีสุดท้ายวันคืนที่พระพุทธองค์นั้นจะดับขันธ์สู่ปรินิพพานนั้น เนี่ยสาวกองค์สุดท้ายเนี่ย ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นสาวกละ ยังเป็นนักบวชนอกศาสนาอื่นอยู่ ก็เลยได้ยินกิตติศัพท์พระพุทธเจ้ามานานแล้วเนี่ย ก็เลยเกิดฉุกคิดขึ้นได้ว่า ก็เลยอยากจะถามปัญหาธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซะก่อน เพราะปัญหาเนี่ยไม่มีใครตอบท่านได้เลย ก็เลยอยากจะถามพระพุทธองค์ อยากจะเจอพระพุทธองค์ก่อนตายเดี๋ยวจะไม่ได้ เดี๋ยวถ้าหากว่าท่านตายซะก่อนนะ ก็ปัญหาเนี่ยก็ไม่มีใครตอบได้อะ ท่านจึงได้ยอมไปหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันคืนที่พระพุทธเจ้าจะดับขันธ์ปรินิพพานนะคิดดูแล้วกันนะ เนี่ยนักบวชนอกศาสนา คนเนี่ยก็ไปหาพระพุทธเจ้า ตอนนี้ยังไม่ได้เป็น สาวกของพระพุทธเจ้านะ เพียงแต่สงสัยว่า มันมีข้อสงสัยอยู่ในใจศาสนาอาจารย์ของท่าน ที่เป็น เจ้าลัทธิอื่นก็ไม่สามารถตอบปัญหาธรรมของท่านได้ ท่านจึงได้มาถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งก็จะดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว เมื่อเข้ามาหา พระอานนท์ก็ได้ห้าม พระองค์อื่นก็ห้าม เพราะพระพุทธเจ้า จะเตรียมตัวดับขันธ์ปรินิพพานแล้วอ่ะท่านก็ไม่ไหวแล้ว เราลองคิดดูกันดูสิ นั่นน่ะนักบวชนอกศาสนาก็เข้าไป ตอนนี้ก็ยอมแล้วล่ะ ก็อยากจะถามแล้วปัญหามันค้างคาใจสงสัยเหลือเกินแต่ก็ใจหนึ่งก็ได้ยินเขาก็ได้ยินกิตติศัพท์ของพระพุทธเจ้ามายาวนานแล้วล่ะ เขาก็เริ่มเขาก็แต่ว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาเขาก็ยังถือ ยึดถือ อยู่กับอาจารย์เจ้าลัทธิเก่าของเขาอยู่ แต่ว่าบังเอิญเขาก็ถูกคิดขึ้นได้ว่าปัญหาเนี่ยเขาก็ได้ยินว่ากิตติศัพท์ของพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่เล่นไม่ใช่ธรรมดาเป็นผู้ฉลาดปราดเปรื่อง นั่นน่ะ ได้ยินกิตติศัพท์มานานแล้วแต่ก็ยังไม่กล้าเข้ามา จนนาทีสุดท้าย พระศาสดาของเรานั้นจะดับขันธ์ปรินิพพานน่ะ ท่านก็อุตส่าห์เข้ามานะ มากราบมาถามตอนแรกพระอานนท์ก็จะกีดกันเหมือนกันในสุดพระศาสดา ซึ่งท่านมี พระเมตตาคุณ มีพระกรุณาคุณอันยิ่งใหญ่หาประมาณไม่ได้ ท่านมีพระเมตตาอันใหญ่หลวงจริงๆจะดับขันธ์ปรินิพพานอยู่แล้วพระอานนท์ก็จะกีดกัน ไม่ให้นักบวชนอกศาสนา คนเนี่ย เข้ามาหาพระพุทธเจ้าบังเอิญพระพุทธเจ้าท่านรู้แล้วมีอนาคตังสญาณมีญาณอย่างรู้อนาคตแล้ว รู้ความเป็นไปเป็นมาของ นักบวชนอกศาสนาคนนี้แล้ว ว่ามีกรรมเกี่ยวข้องกับท่านแล้วก็จะได้บรรลุธรรมแน่นอน ถ้าได้ฟังท่านตรัส สอนกรรมฐาน พระพุทธองค์ จนถึงขนาดบอกพระอานนท์ว่า ให้เขาเข้ามาเถอะ นักบวชนอกศาสนาคนนี้ นักบวชนอกศาสนาคนนี้ก็ไปถามพระพุทธเจ้า ว่าศาสนาอื่นเนี่ย มีพระอรหันต์ในโลกไหม ศาสนาอื่นเนี่ยมีพระอรหันต์หรือเปล่า พระศาสดาของเรานั้นตอบว่ายังไง ฟังให้ชัดๆเด้อ ท่านตอบว่า ศาสนาใด ไม่มีมรรคมีองค์แปด ศาสนานั้น ไม่มีพระอรหันต์ในโลก ไม่มีสมณะ ที่สงบ ถึงที่สุด ไม่มีสมณะทั้งสี่คือพระโสดาบันก็ไม่มี พระสกิทาคามีก็ไม่มีพระอนาคามีพระอรหันต์ก็ไม่มี ท่านตรัสบอกว่า ศาสนาใด มีมรรคมีองค์แปด ศาสนานั้นจึงจะมีพระอรหันต์ในโลกจึงจะมีสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่คือมีพระโสดาบันพระสกิทาพระอนาคามีพระอรหันต์จึงจะมี ท่านก็ตรัส บอกกับนักบวชนอกศาสนาคนนั้น ท่านก็ไม่ได้ตรัสกระทบกระเทือนกับศาสนาอื่นเลยเห็นไหมล่ะ ท่านมีพระเมตตาคุณพระมหากรุณาธิคุณขนาดไหนล่ะ ท่านก็เมตตานักบวชคนเนี่ยซึ่งเป็นนักบวชนอกศาสนาอยู่ในเวลานั้น แล้วก็ นักบวชนอกศาสนาคนนี้ก็ถามต่อไปว่ารอยเท้าในอากาศมีไหม พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าไม่มี นักบวชนอกศาสนาคนนี้ก็ถามต่อไปว่า สังขารที่เที่ยงมีไหม พระผู้พิชิตมารบอกว่ายังไง บอกว่าไม่มีสังขารที่เที่ยงไม่มี นั่นน่ะรอยเท้าในอากาศไม่มีสังขารที่เที่ยงไม่มี คิดดูเอาแล้วกันน่ะ ท่านตรัสสอนเลยเนี่ยแล้วก็ในที่สุด มันมีสามข้อนะ ที่นักบวชนอกศาสนาก็ถามน่ะ รอยเท้าในอากาศมีไหมท่านตอบว่าไม่มี สังขารที่เที่ยงมีไหม ไม่มี จนนักบวชคนเนี่ยเกิดความเลื่อมใส ยอมตัวเป็นลูกศิษย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังอุตส่าห์ให้โอกาส เป็นสาวกองค์สุดท้าย ให้ไปบวชกับพระสารีบุตรหรือ น่าจะเป็นพระสารีบุตรจำไม่ค่อยจะได้น่าคร่าวๆหรือบวชกับพระอานนท์ก็ไม่ทราบ กับพระสารีบุตรสองคนเนี่ยแหละ จำไม่รู้ว่าใครบวชให้แหละ ไปบวชมาเป็นสามเณรแล้วก็มาหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็รับให้เป็นเอหิภิกขุ อุปสัมปทารับเป็นลูกศิษย์ของท่านรับเป็นสักกายบุตร นั่นน่ะเป็นสาวกองค์สุดท้ายในเวลานั้น ตอนนี้ก็เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าแล้ว จากเป็นนักบวชศาสนาอื่น ก็เลยเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเลยเป็นคนในศาสนาแล้วทีนี้ท่านก็ สาวกองค์สุดท้ายของพระพุทธเจ้านี้ก็ตั้งใจจะเดินจงกรม บำเพ็ญเพียรนั่งสมาธิเดินจงกรม เพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันคืนที่จะปรินิพพานนั้น ตั้งใจจะปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าท่านก็สรรเสริญการปฏิบัติบูชานั่นน่ะ ท่านก็ไปเดินจงกรมทำความเพียรพยายาม ท่านไม่ได้นั่งขัดบัลลังก์สมาธินะองค์เนี่ยนะ ฟังนะเราทั้งหลาย ท่านเดินจงกรม กลับไปกลับมาท่านก็เทียบเคียงนั่นน่ะ ท่านก็เทียบเคียงว่า จิตใจของท่านเหมือนดวงจันทร์เมฆหมอกผ่านไปผ่านมาอะไรท่านพิจารณาจนชำแรกกิเลสตัณหาอาสวะหมดอวิชชาหมดสิ้นไปเลย จิตใจบริสุทธิ์นิพพานไปเลย นั่นน่ะท่านเปรียบเทียบกับกองกิเลสความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลายกิเลสทั้งหลายเหมือนกับเมฆหมอกที่ผ่านไปมานั่นน่ะจิตดั้งเดิมมันมีอวิชชาปกคลุมยังไงมีความหลงปกคลุมท่านก็เกิดปัญญาญาณเกิดอย่างรู้เกิดการประหารอย่างเด็ดขาดสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก่อนพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานเลย คิดดูดิ พระพุทธเจ้าก็ใกล้ปรินิพพานแล้ว ก็หลังจากสำเร็จปุ๊บก็มากราบพระพุทธเจ้า ถ้าทันพระพุทธเจ้าแล้วก็พระพุทธเจ้าไม่ได้ท้วงแล้วก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์จริงเลย นั่นน่ะคิดดูดิ ท่านเดินจงกรมอ่ะ ท่านก็พิจารณากายแต่ว่าในระยะเวลานั้นพิจารณาจิตมันเป็นการท่านพิจารณาจิตกับธรรมมันเป็นเรื่องของการพิจารณาจิตกับธรรมอารมณ์นั่นแหละกิเลสมันก็เกาะอยู่ที่ จิตกับธรรมอารมณ์นั่นแหละกิเลสความโลภความโกรธความหลงความเห็นผิด ก็เกาะอยู่ที่จิตที่คิดนึกปรุงแต่งดีชั่ว ความเห็นผิดก็เกาะอยู่ที่ธรรมอารมณ์ นั่นนะตัณหาอุปาทานก็เกาะอยู่ที่จิตเกาะอยู่ที่ธรรมอารมณ์ความหลงก็เกาะอยู่ที่จิตอยู่ที่ธรรมอารมณ์นั่นน่ะ ท่านแหวกกิเลสออกหมด ปล่อยวางปล่อยวางจิตปล่อยวางธรรมอารมณ์หมดปล่อยวาง การนึกคิดปรุงแต่งหมดเกลี้ยงเลย จิตใจของท่าน ดวงธาตุรู้นั้นก็เกิดการ พิจารณาตนเอง เกิดการพิจารณาตนเองทำลายภพชาติในตนเองทำลายความเป็นตนของตนออกไป นิพพานไป บริสุทธิ์ไป เป็นนิพพานหนึ่งออกไปนั่นน่ะ ตอนที่ท่านบรรลุธรรมนะ วันคืนสุดท้ายนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นจึงได้แสดงธรรมเมื่อวานนี้ว่าที่มีผู้ถามมา เรื่องธรรมอารมณ์ เรื่องธรรมอารมณ์นั่นน่ะ ก็บอกว่าการพิจารณาธรรมอ่ะ พิจารณาธรรมอารมณ์นั่นน่ะ พิจารณาจิตกับธรรมอารมณ์หรือพิจารณาธรรมอารมณ์จนได้โสดาบันก็ได้ พิจารณาธรรมอารมณ์จนใจผู้รู้แยกออกจากธรรมอารมณ์ จากจิตที่สงบปราศจากความคิดนึกปราศจากธรรมอารมณ์จิตสงบอยู่กับลมหายใจแล้วก็ หากมันมีธรรมอารมณ์เกิดขึ้นก็คอยจับคอยพิจารณามัน พิจารณาจนมันอย่างรู้รู้ยิ่งเห็นจริงว่าธรรมอารมณ์ไม่ใช่ตนตนไม่ใช่ธรรมอารมณ์ใจผู้รู้แยกออกจากธรรมอารมณ์ธรรมอารมณ์ก็ถูกปล่อยวางใจผู้รู้แยกออกมานั่นน่ะเป็นคนละส่วน จนมันเกิดสติปัญญาของโสดาบันมันรู้เห็นธรรมอารมณ์ เพียงพอแล้วมันก็ ใจผู้รู้มันก็จะปราศจากความเห็นผิด ตัดความเห็นผิดขาดไปเองอะไรใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้ธรรมอารมณ์ก็เป็นธรรมอารมณ์ เมื่อใจผู้รู้กับธรรมอารมณ์แยกออกจากกันได้อย่างนั้นชัดเจนละความเห็นผิดในธรรมอารมณ์ได้อย่างนั้นแล้ว ก็เป็นอันว่าใจผู้รู้รู้ชัดในใจผู้รู้ ใจผู้รู้นั้นก็ไม่เกี่ยวกับความคิดนึกดีชั่วเหมือนกันไม่เกี่ยวกับความสุขความทุกขเวทนาทางกายทางจิตเหมือนกันก็ไม่เกี่ยวกับกายเหมือนกันก็เป็นอันว่าละความเห็นผิดในเวทนาในกาย ได้ไปในตัว ก็เพราะว่าใจผู้รู้มันเข้าใจแยกตนเองออกจากธรรมอารมณ์ไง แล้วก็ละความเห็นผิดโดยการพิจารณาธรรมอารมณ์ละความเห็นผิดได้ใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้รู้ชัดในตนเอง แล้วก็รู้ชัดในตนเองว่าตนเนี่ยไม่เกี่ยวกับความคิดนึกปรุงแต่งดีชั่วเลยไม่เกี่ยวกับกายด้วยเพราะฉะนั้นเป็นอันว่าละความเห็นผิด ในกายในเวทนาในสุขในทุกข์ในความรู้สึกทางกายได้ไปในตัวเรียกว่าพิจารณาธรรมอารมณ์ จนได้คุณธรรม ละสักกายทิฏฐิละความเห็นผิดเสียได้ ซึ่งคุณธรรมของพระโสดาบันนั้น จะต้องละความเห็นผิดนั่นน่ะ เพราะวิชามรรคเนี่ยมันเป็นวิชาประเสริฐ วิชามรรคมีองค์แปด มีศีลมีสมาธิมีปัญญาเป็นต้น รักษาศีลห้าของเรา ถ้าเรามีจิตใจอยากประพฤติปฏิบัตินั่นน่ะ มันก็ดีงามนะสำหรับเรานั่นน่ะ เรารักษาศีลห้าของเรา ชีวิตเรามีครอบครัว กัน หรือคนที่ไม่มีครอบครัวก็ยิ่งปลอดโปร่งยิ่งสบาย ก็รักษาศีลแปดไปเลย ศีลห้าศีลแปดอยู่อย่างนั้นศีลแปดทุกวันพระก็ยังดี นั่นน่ะศีลแปดมีอะไรก็ศึกษาศีลแปดของเราศีลห้าก็ ลักษณะหนึ่ง ศีลแปดเราก็เข้มแข็งขึ้น รักษาทุกวันพระก็ได้อย่างนี้ อย่าหักหานเกินไปด้วย นั่นแหละ เพราะบางที สามีภรรยาตน ฝ่ายภรรยาก็อยากจะปฏิบัติ อยากจะออกจากโลกอยากจะเป็นผู้ที่ละความเห็นผิดในกายเวทนาจิตธรรมได้อยากจะเป็นผู้ที่เบาบางไปจากตัณหาอุปาทานในกายเวทนาจิตธรรม นั่นน่ะ เมื่อเราไม่สามารถที่จะปลีกตัวได้เต็มที่นั่นน่ะก็อนุโลมไปตามเรื่องตามเราไป บำเพ็ญธรรมได้เต็มที่ก็บำเพ็ญธรรมของเรา นั่นแหละ ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดอย่าให้มันกระทบกระเทือนกันทางโลก นั่นแหละรู้จักแยกแยะ แล้วมันจะสบาย ชีวิตครอบครัวมันก็ยังอยู่ด้วยกัน แต่ใจเราก็อยากจะปฏิบัติอยากจะเอาดีในศาสนาด้วย อยากจะเอาดีในตามคำสั่งสอน ของพระศาสดา วิชามรรค มีองค์8วิชามรรคนี้สำคัญยิ่งใหญ่มาก นั่นน่ะ สติสมาธิปัญญาเป็นต้นศีลสมาธิปัญญาสติสมาธิปัญญาเป็นวิชามรรค เอาแค่นี้ก่อนเอวัง